สวัสดีวัยรุ่นชาวนินจาเต่า เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับรายการงบน้อยเดอะซีรี่ย์ EP ที่ 3 นะครับผม วันนี้เป็นคิวของปารีสแซงแช็กแมงหรือว่าปารีสแป้งทอดอะไรเนี่ย บ้าบอจริงเชียว โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำนักเตะทีละตัวกันเลย แล้วก็ถ้าแนะนำนักเตะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นแล้วก็แนวทางการเล่นกันเลยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถมาพูดคุยในไลฟ์สดของพี่ได้นะครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มตรงเป็นต้นไป จบตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเค let's go ไปลุยกันเลยสำหรับตัวแรกของเราจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ BBTB หรือว่า back to back นั่นเองนะครับผมก็นิสัยที่ให้มาจะมีเรื่องของปั่นโค้งชอบเล่นลูกทักษะเลี้ยงบอลได้รวดเร็ว แล้วก็เลี้ยงบอลหนีได้รวดเร็วนะครับผมความเร็ว 126 พลังการยิง 121 ส่งบอล 108 เลี้ยงบอล 124 กายภาพ 110 เท้าซ้าย 3 เอ้ย เท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะครับผมก็สำหรับเอ็มบัปเป้เนาะเรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างหาช่องได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเรื่องการยิงจบสกอร์นี้อันนี้หายห่วงแน่นอนนะครับแต่ว่าข้อเสียบางทีมันอาจจะแอบอืดบ้างนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการยิงไกลอาจจะไม่คมมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว สามารถจบสกอร์ได้ค่อนข้างคมกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคสำหรับตัวถัดไปเลียวเนลเมสซี่ปีกัปตันนะครับผมหรือว่าปีแคปที่หลายๆคนชอบเรียกนั่นเองนะครับผมก็สำหรับปีนี้เนาะนิสัยที่ให้มาจะมี early cross นะครับก็คือcross บอลจากด้านข้างนะครับผมแล้วก็ยิงปั่นโค้งได้ดี ยิงไกลได้ดี เลี้ยงบอลหนีได้รวดเร็วเอ้ยเลี้ยงบอลได้รวดเร็วขออภัยนะครับผมแล้วก็เป็น playmaker แล้วก็มี swerve ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของเลี้ยงบอลหนีได้รวดเร็วนะครับสำหรับเลียวเนลเมสซี่ข้อดีนี่คือมีดีทุกอย่างและเรื่องการยิง เรื่องความเร็วเรื่องจบสกอร์อะไรอย่างนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับยิงปั่นนี่คือโค้งแบบปั่นโค้งๆแบบนี้เลยนะยิงได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเรื่องการเลี้ยงบอลไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าเลียวเนลเมสซี่นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่หรือว่าคนที่กำลังจะเล่นหรือว่าคนที่อยากซื้อมาลองเล่นนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือเป็นเรื่องของการที่มันโดนชนง่ายนะครับตัวค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับผมกองหลังแบบว่าไม่ต้องตัวใหญ่มาก ไม่ต้องตัวหนามากนะครับก็สามารถชนเลียวเนลเมสซี่ได้กระเด็นนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นสายพลิ้วสายเลี้ยงบอลนะครับเลียวเนลเมสซี่โคตรดีนะครับแล้วก็ยิงไกลโคตรคมมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวถัดไปจะเป็นเนย์มาร์จูเนียร์ปีกัปตันนะครับผมนิสัยที่ให้มาก็จะเป็นพุ่งล้มยิงปั่นได้ดีนะครับชอบเล่นลูกทักษะเป็น playmaker แล้วก็เลี้ยงหนี1-1ได้รวดเร็วนะครับสำหรับเนย์มาร์เนาะความเร็วมีเลยนะครับเรื่องจบสกอร์ค่อนข้างทำได้โอเค แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเนย์มาร์เลยก็คือการเลี้ยงเนาะก็คือทั้งเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่จะเป็นสายเลี้ยงทั้งหมดนะครับถ้าใครไม่ใช่สายเลี้ยงขนาดนั้น อาจจะแบบว่าเล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือว่าแต่สำหรับพี่พี่ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าส่วนตัวพี่แล้วชอบทำเกมในกรอบเขตโทษแล้วก็สมมติว่าเนย์มาร์อยู่ทางปีกพี่ก็จะให้มันวิ่งเข้ากรอบเขตโทษแบบว่าเลี้ยงแบบยึกยักยึกยักอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับพี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับซ้าย 5 ขวา 5 นะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับซ้ายก็โอเคนะขวาก็โอเคเหมือนกัน นะครับหลายคนอาจจะใส่เอ้ย stat เท้าหลอกหรือเปล่าไม่ค่อยหลอกนะครับผมก็โอเคเลยตามที่เห็นเลยนะครับผมสำหรับตัวถัดไปนะครับในแดนกลางของเราเนาะจะเป็นวิตินยานะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยสำหรับนิสัยที่ให้มานะครับจะเป็นชอบเล่นลูกทักษะเป็น playmaker แล้วก็มี swerve แล้วก็เลี้ยงหนี 1-1 ได้รวดเร็วนะครับผมสำหรับวิตินยาค่อนข้างโอเคเลยนะในเรื่องของการจ่ายบอลต่างๆนานานะครับแล้วก็นิสัยที่ให้มาเลยก็คือนิสัย swerve เนาะสามารถจ่ายบอลได้ค่อนข้างโอเคแบบโอเคโอเคจ่ายบอลได้ดีมากๆนะครับผมเรื่องความเร็วก็อาจจะกลางๆไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่แต่ในเรื่องของการจ่ายบอลนี่คือไม่พลาดแน่นอนนะครับเรื่องยิงไกลก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาแต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลการเชื่อมบอลการพาบอลไปแดนฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างทำได้โอเคเลยนะครับผมข้อเสียข้อเดียวก็คืออาจจะตัวบางไปนิดนึงแล้วก็เท้าซ้ายที่ให้มาแค่3นะครับประมาณนี้ตัวถัดไปเรเนโตซานเชสนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นิสัยที่ให้มาคือชอบเล่นลูกทักษะส่งไกลได้ดียิงไกลได้ดีแล้วก็เลี้ยงบอลหนี1-1ได้รวดเร็วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะค่อนข้างโอเคเลยในเรื่องของการยิงไกลไม่รู้ว่ามันได้ buff พระเจ้าหรือว่า buff อะไรมานะค่อนข้างยิงไกลได้แรงมากเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะที่ยิงไกลได้ดียิงแรงได้ยิงตำแหน่งโอเคแต่ข้อเสียหลักๆนะครับคือมันถูกแย่งบอลง่ายมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็เรื่องการส่งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่วะแต่ส่วนใหญ่นะที่พี่เล่นตัวนี้ก็คือพี่จะเอามันมายิงมากกว่าเลยนะครับวีตินยาก็จะเป็นตัวส่งสำหรับเรนาโต้ก็จะเป็นตัวยิงอะไรประมาณนี้เลยนะครับข้อเสียก็คืออย่างที่พี่บอกไป ถูกแย่งบอลง่ายแล้วก็แย่งบอลคืนยากอีกเอ้าไอ้เหี้ยทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกองกลางตัวรับของเรานะครับจะเป็นเวรตินะครับผมนิสัยที่ให้มาก็คือส่งไกลได้แม่นยำเป็น playmaker มี swerve ด้วยนะแล้วก็มีเลี้ยงหนี 1-1 ได้ดีนะครับผมพี่รู้สึกว่าตัวนี้นี่คือแบบ เป็นตัวแบกในทางด้านเกมรับเลยนะครับเพราะว่าแย่งบอลได้ค่อนข้างโอเคมากๆไม่รู้คือมันราคาไม่แพงนะแต่ว่าทำไมมันแย่งบอลได้ดีจังวะคือมันแย่งบอลได้ดีกว่าตัวที่แบบราคาแพงหลายๆตัวอีกนะมันแย่งตัวได้ค่อนข้างดีมากเรื่องส่งไกลค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามีนิสัย swerve ให้มานะครับผมแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือบางทีอาจจะแบบโดนชนง่ายไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเล็กนะ คืออันนี้มันเขียนปกติพิเศษพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่ามันโดนชนค่อนข้างง่ายนะแต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลแย่งบอลคืนอะไรเงี้ยเก่งมากๆทำได้ดีเลยคือแบบว่ายืน CDM ตัวเดียวก็ยังไหวนะคือแบกได้เลยนะครับโอเคสำหรับตัวถัดไปนะครับจะเป็นคิมบัปเป้นะครับผมนิสัยที่ให้มาก็จะเป็นเข้าปะทะเนาะนะครับนิสัยเข้าปะทะนี่คือค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่ากองหลังหรือว่าตัวไหนของเราที่มีนิสัยเข้าปะทะมันจะเข้าปะทะได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือนิสัยงูเนี่ยนิสัยงูนะครับผมก็สำหรับเจ้าคิมบัปเป้นะเล่นจริงๆแล้วบางทีอาจจะมีบ้างหลุดตำแหน่งบ้างแต่เรื่องเข้าสกัดอะไรอย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับที่จะเป็นตัวเลือกเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่คิมบัปเป้แนะนำเป็นมาควินยอสหรือว่าอาจจะเป็นเทียโกซิวาก็ได้นะครับผมค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับตัวถัดไปจะเป็นเซอร์จิโอรามอส BLH นะครับผมนิสัยที่ให้มาจะเป็นเข้าปะทะส่งไกลได้แม่นยำแล้วก็มงถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกปีนี้อันนี้คือน้องๆต้องตั้งใจฟังดีๆเลยว่าทำไมพี่ถึงเลือกเซอร์จิโอรามอส BLH นะครับเหตุผลที่พี่เลือกเลยก็คือพี่ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> คือตอนนั้นคือพี่ไม่มีตังค์จริงๆพี่ก็เลยหามาเล่นดูนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างทำได้ดีในงบประมาณแล้วก็ในราคาของมันเนาะก็คือยังไงมันก็เป็นตัว meta อยู่ดีเนาะทำได้ก็ตามราคาเลยนะครับผมนะ <laughs> สำหรับเซอร์จิโอ รามอสนะจุดเด่นๆเลยก็คือเรื่องของการเข้าปะทะนั่นแหละนะครับผมความเร็วอาจจะไม่จัดจ้านมากเท่าไหร่แต่ว่าการเข้าปะทะค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยในจุดนี้นะครับสำหรับตัวถัดไปจะเป็นเบอร์เน็ตนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยพอดีภาษาอังกฤษไม่ก็แข็งแรงภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะนิสัยที่ให้มาจะเป็นนิสัยของการเปิดบอลนะครับหรือว่า Early Cross นั่นเองนะครับเรื่องความเร็วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่จัดจ้านเนาะแต่ในเรื่องของการเข้าปะทะก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็สามารถวิ่งขึ้นไปบุกช่วยเพื่อนเปิดบอลจากด้านข้างได้เลยนะครับผมลองเอาไปใช้กันดูได้เนาะแต่พี่แนะนำอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มสักบวก5ก็ได้นะครับถ้าน้องๆมีเงินเนาะสำหรับตัวถัดไปจะเป็นฮาคิมี่นะครับฮาคิมี่นี่คือโอ้โห meta ทุกสถาบัน meta ยันเซิร์ฟปิดนะครับผมสำหรับนิสัยที่ให้มาเลี้ยงบอลได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็มีเปิดขวางสนามได้ดีแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับสำหรับเจ้าฮาคิมี่เป็น meta อยู่แล้วเรื่องความเร็วจัดจ้าน speed ต้นจัดจ้านนะครับสามารถส่งบอลได้แม่นยำเลยเปิดบอลได้ค่อนข้างโอเคขึ้นไปบุกกับเพื่อนได้นะครับผมทำได้ดีมากๆเลยคือถ้าใครมีฮาคิมี่ในทีมแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่ลด FP แนะนำให้มันขึ้นไปบุกด้วยก็ได้นะครับลองให้วิงแบ็กของเรานะครับขึ้นไปบุกด้วยนะครับฮาคิมี่ค่อนข้างเสริมเกมรุกได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวสุดท้ายจะเป็นโอเลโอล่าปีสปอตไลท์นะครับผมก็โอเลโอล่านะค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ค่อนข้างเหนียวนะครับผมหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับลองใช้ดูได้นะครับค่อนข้างเป็นตัวที่ดีมากๆเลยพุ่งรับได้ค่อนข้างโอเคแต่ข้อเสียเลยก็คือเรื่องการส่งบอลอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นิสัยที่ให้มานะครับจะเป็นในเรื่องของออกมาสกัดบอลได้ค่อนข้างโอเคนิสัยสกัดบอลเนาะนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะอยู่ใน full team อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมหรือว่าฟูลแลมนะครับหรือว่าจะเป็นเรอัลมาดริดด้วยนะครับผมถ้าใครเบื่อทางด้านของทีโบกูตัวก็สามารถมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำทางด้านของ Color Team แล้วก็ Feature Team กันก่อนสำหรับทางด้าน Color Team จะเป็น Paris Saint-Germain 11 คนนะครับ Over บวก3นะครับเลี้ยงบอลบวก3ควบคุมบอลบวก3ควบคุมบอลกับเลี้ยงบอลก็อาจจะทำให้เรื่องของการเลี้ยงเนาะอย่างที่พี่บอกไปนะครับค่อนข้างทำได้คล่องตัวเลยนะครับผมในส่วนของทางด้าน Feature Team จะเป็น Paris Saint-Germain 22 23 Limited Time นะครับหลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่ Limited Time คืออะไรก็คือถ้าสมมติว่ามันมาปีใหม่แล้วก็คืออย่างปีนี้เป็นปี 2023 แล้วก็จะเป็น Color Team 23 24 แทนนะครับผมซึ่งอาจจะอัพมาใน patch หน้าเนาะไม่ก็ patch หน้าๆเลยอาจ 2-3 patch ประมาณนี้นะครับทางด้านที่สิ่งที่บอกมาเลยก็คือจะเป็น speed ต้นบวก3ยืนตำแหน่งบวก3คล่องตัวบวก2ปฏิกิริยาบวก2นะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือแบบมันจะเป็นสายเลี้ยงแหละทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์ม่าเนาะแล้วก็เมสซี่ด้วยนะครับทั้ง3ตัวนี้ก็จะเป็นสายเลี้ยงสำหรับทางด้านแผนนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ ก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับพี่จะให้เบอร์เน็ตแล้วก็ฮาคิมี่นะครับวิ่งขึ้นไปบุกด้วยเนาะส่วนเมสซี่เนม่าแล้วเอ็มบัปเป้อยู่ด้านหน้าเลยไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับส่วนวิตินยานะครับแล้วก็เรนาโต้นะครับก็จะร่วมดันสูงไปด้วยนะครับผมทางด้านของเวราติเนาะก็จะไม่ได้ดันสูงขึ้นไปมากนะครับจะคอยอยู่ริมเส้นนะครับผมกองกลางทั้ง3ตัวของพี่เนาะก็จะขึ้นลงสุดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับลองไปใช้กันดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของเกมเต็มๆกันบ้างดีกว่านะครับก็ทั้ง2 EP ที่ผ่านมาเนาะก็จะเป็นไฮไลท์ซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวพี่ลองไปเล่นเกมเต็มให้ดูนะครับน้องๆจะได้เข้าใจ เรียกว่าแนวทางการเล่นได้มากขึ้นนะครับลองดูนะโอเคยังไงไปดูกันเลยนะครับเอ้ยฝากกดไลค์ก่อนนะครับก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับโอเคยังไงไปเลย let's go ฮะ สวัสดีครับผมอาจารย์เต้โตะลมทับขอนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันระหว่างทีมชาติโปรตุเกสพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เริ่มเคลียร์เลย เนม่ากดสูตรแล้วเนม่าเลี้ยงหลบมา เนม่า พยายามเลี้ยงไป ไหลให้ที่เมสซี่ลูกนี้เปิดมาปัปเป้ขึ้นโขกก็ไม่เหลือสิฮะ โอ้โหเรียกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงออกนำก่อน1-0จากลูกโขกของเคียนเอ็มบัปเป้บรูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมาลูกนี้ไม่ดีไม่เท่าไหร่โดนรามอสกัดไปได้ ลองยิงก็โดนเซฟอีก โอเลโอล่าส่งให้เนม่ามาที่เอ็มบัปเป้โอ้โหแต่ว่าโดนปั๊มบอลเข้าไป ซิวาไหลมาให้ที่บรูโน่ ไหลคืนบรูโน่มาลูกนี้มาที่โรนัลโดพยายามเลี้ยงหลบมารามอสทำฟาวล์ฮะลูกนี้แล้วเป็นจุดโทษเลย ลูกนี้โรนัลโดเป็นคนสังหาร โรนัลโดยิงมาลูกนี้โอ้โหแต่ว่า พุ่งไปนะแต่ว่าบอลมันมาตรงกลาง โรนัลโดตีเสมอ ให้ทางด้านทีมชาติโปรตุเกสได้1-1ฮะ จากลูกโทษที่ทำฟาวล์โดยเซอร์จิโอ รามอส ยังแก้เกมไม่ได้เมสซี่เลี้ยงมาแต่ว่าโดนปั๊มบอลไว้ก่อนไหลมาให้ที่โรนัลโดคิมปัปเป้เข้าสกัดโอ้โหแต่ว่าเข้าสกัดไม่อยู่แต่ว่าโอเลโวล่ายังเซฟได้ดี เบเน็ตมาเอ้าแต่ว่าลูกนี้จ่ายพลาดไป มาที่โอ้โหเลี้ยงหลบมาลูกนี้ยิงยังสวยแต่ว่าคิมบัปเป้สกัดไปได้ก่อน บอลออกข้างเป็นเตะมุมฮะบรูโน่เปิดมาลูกนี้เบเน็ตยังแก้เกมไม่ได้ มาที่โอ้โหเลี้ยงมาลูกนี้พยายามดึงจังหวะแต่ว่าโดนเข้าสกัดไปก่อนวีตินยากำลังจะสวนเกม กลับไป ตินยาไหลมาให้ที่เอ็มบัปเป้ first touch มาลูกนี้สวยมาก เอ็มบัปเป้ ไหลให้เมสซี่ปั่นโค้งๆก็เป็นประตูไปสิฮะเรื่องยิงเรื่องปั่นนี่คือ ต้องให้เขาเลยนะครับ เรนาโต ไหลมาให้ที่เอ็มบัปเป้ปัปเป้คือมิตินยาไหลมาที่เมสซี่ first touch มาลูกนี้สวยมาก เมสซี่พยายามเลี้ยงเล่นด้วยตัวเองคลึงมา1ล็อกมา2ไหลให้วิตินยาก็ไม่เหลือสิฮะโอ้โห เรื่องการยืนตำแหน่งเรื่องการจบสกอร์ทีมนี้ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ โอ้โหเนย์ม่าร์พยายามแย่งบอลแต่ว่าไม่สำเร็จเวรติแย่งบอลเหมือนกันเอ้าแต่ว่าพลาดไป ขึ้นเกมมาตรงกลางสนามโรนัลโดพยายามเลี้ยงมาเองเรนาโตสกัดบอลไปได้บอลที่เวรติไหลมาให้เคียนเอ็มปัปเป้พยายามพลิกตัวมาแต่ว่าบอลไม่ถึงบอลเอ้าเวรติแก้เกมไม่ได้ อ้าวแต่ว่าเป็นฟาวล์ซะก่อนนะ เอ็มปัปเป้ไหลให้เมสซี่เมสซี่พยายามเลี้ยงมาเองปั่นลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังเซฟอยู่ เรนาโตเปิดมาลูกนี้รามอสขึ้นโขกเอาแต่ว่าเลี้ยงไม่ดีเท่าไหร่เรนาติพยายามจะแก้เกมรับที่ ผิดพลาดใน ช็อตเมื่อกี้เรนาติโอเคเรนาติแย่งบอลไปได้ มาที่วิตินยาไหลมาให้เนม่า เนม่า เลี้ยงหลบมาเอา หลบกันเอง โอ้โหแต่ว่าโดนสกัดไปก่อนนะ เจ้ากาเซโลฮะ โอ้โหขึ้นบอลมาทางกลางสนาม หนีฉีกไปกราบซ้ายแต่ว่ากลางสนามเหมือนเดิมเอาอะไรวะเนี่ยบูโน่เฟอร์นันเดสปั่นลูกนี้แต่ว่าติดเรนาโตซานเชสขึ้นมาเองไหลมาให้เมสซี่ลูกนี้เอี้ยวตัวยิงก็ไม่เหลือสิฮะ โอ้โหเกมนี้มันเดือดจริง บูโน่เล่นสั้นโรโดเอา โรโดจ่ายบอลไม่ดีบอลที่เบเนตมาให้ที่เรนาโตเรนาโตไหลให้ เนม่ามาลูกนี้เนม่าพยายามเลี้ยงหลบแล้วไหลเมสซี่ ไม่พลาดนะ คือสามประสานของเรานะค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยนะเกมรับก็ค่อนข้างทำได้ดีคือถ้าน้องๆมีเอ็มเหลือหรือว่ามีเงินเหลือเนี่ยแนะนำก็ อัพปีอัพอะไรของกองหลังก็ได้นะน่าจะเข้มมากกว่านี้นะครับแต่ว่าปีที่พี่เลือกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ นะครับสำหรับคนงบน้อย เวรติโอ้โหสกัดบอลไม่ได้เรติไหลยาวๆมาให้เนม่ามาลูกนี้ first touch มาสวยเนม่าล็อกหลบพยายามเล่นท่าโอ้ยเล่นท่าแต่พลาดไปเองเอ้า ตัวเองได้ทุ่ม เนม่าเล่นกับเรนาโตเรนาโต ยังไงเรนาโตเปิดมาลูกนี้ย้อนหลังมาที่เอ็มปัปเป้ไหลให้ฮาคิมี่ซัดลูกนี้ไปแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ เอ้าแต่ว่าออกไปก่อนนะ ซิวาขึ้นมาทางกลับสายเอ้าโดนคิมปัปเป้สกัดไปก่อนคิมปัปเป้เล่นกับเรนาโตเรนาโตไหลมาให้เวรติ เวรติเห็นปัปเป้วิ่งก็จ่ายสิฮะ first touch มาสวยเอ็มปัปเป้ เอ็มปัปเป้ดึงหลอกมา1หลอกมา2แล้วยิงลูกนี้ ก็ไม่เหลือสิฮะโอ้โห คือเอ็มบัปเป้เรื่องความพลิ้วเรื่องอะไรอย่างงี้ค่อนข้างทำได้ดีเลย นะครับแต่ว่าบางทีข้อเสียเลยคือแบบบางทีมันชอบยืนกลางสนามแปลกๆว่ะ <laughs> คิมบัปเป้เรนาโต เวรติเล่นกับเรนาโตเรนาโตไหลมาให้ที่เนม่าลูกนี้ killer pass มาสวย เนม่า first touch มาลูกนี้โอเค เนม่าเลี้ยงหลบมา แต่ว่าบอลมันกระชอกไปนิดนึง เคมบัปเป้แย่งบอลไปได้บอลที่เวราติอยากยิงบ้างแต่ยิงไม่ดีเท่าไหร่เหมือนบอลไม่เข้าข้อ มาลูกนี้ เกือบเป็นประตูฮะ แต่มุมของทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมง เมสซี่เปิดมาลูกนี้รามอสได้โขกแต่ว่าไม่ดี โอเค จบเกม จบกันไปแล้วนะครับ กับไฮไลท์ปารีสแซงต์แชร์กแมงในงบน้อยเดอะซีรีส์ EP นี้นะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ชอบให้พี่ทำคลิปแบบนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่ทำรีวิวตัวนักเตะตัวไหนนะครับ แยกออกมาก็สามารถเม้นบอกได้เลยพี่จะทำให้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้พี่ทำ full team แบบไหนนะครับ เช่นอาจจะพี่ครับผมอยากได้ full MC ครับพี่ครับผมอยากได้ best ยุโรปครับพี่ครับผมอยากได้ full team hard worker นะครับก็สามารถเมนมาได้เลยนะครับพี่ก็จัดให้ตามคำขอเลยทีเดียวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you again next time เจอปืนฮะ
Yeah.